สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาร์แอล Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อาร์แอล Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทริปนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะคะ ก็ออยอยากจะชวนทุกคนนั่งรถร่วมไปแคมปิ้งกับออยเลยนะคะ ก็ทั้งสองข้างทางเราจะเห็นต้นไม้สีเขียวขจีนะคะ ก็ให้ความร่มรื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราจะไปถึงที่พักเนี่ยเราผ่านค่อนข้าง ภูเขาหลายลูกอยู่พอสมควรเนาะ ก็เรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ สองข้างทางเนี่ย ตอนนี้เราต้องรีบเก็บบรรยากาศสีเขียวเอาไว้เนาะ เพราะว่าเดือนหน้าก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายสีสันเนาะ ตอนนี้รีบเก็บบรรยากาศสีเขียวขจีเอาไว้ให้เต็มอกเลยนะคะ ให้มันชื่นฉ่ำหัวใจไปยาวๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนออยหรือเปล่า เวลาเรามองเห็นสีเขียวแล้วเรารู้สึกว่า มันชุ่มฉ่ำในหัวใจเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ออยก็เลยเก็บบรรยากาศนะคะ สองข้างทางที่เป็น ต้นไม้สีเขียวขจีเนี่ยมาฝากยาวๆเลยนะ ก่อนที่เราจะไปถึงที่พักนะ เพราะว่าออยก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศ สองข้างทางด้วยนะคะ ไม่อยากจะไป ถ่ายปุ๊บก็ถึงที่ปั๊บเลย อยากจะให้เห็นว่าอ๋อ ตอนนี้เราเดินทางไปด้วยกันนะ เรานั่งรถชมวิวไปด้วยกันนะ ให้ ให้เรามีความรู้สึกว่าทริปนี้นะคะ ทุกคนได้มาร่วมเดินทางไปกับออยนะคะ ตั้งแต่สตาร์ทรถ จนกระทั่งเราจะไปถึงที่พักแล้วก็เราจะไปเที่ยวด้วยกันเลยเนาะ ก็มองดูภูเขาลูกนั้นไว้ให้ดีนะคะ อีกไม่นานเราจะไปถึงที่พักกันแล้วนะคะ ลุ้นค่ะ ลุ้นด้วยกันค่ะ แถมแถมแถม ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตอนนี้ออยก็จะรีวิวให้ดูภายในรถแคมปิ้งนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมชมไปด้วยกันนะคะ เพื่อมีใครสนใจนะคะ ที่อยากจะไปเที่ยวในสไตล์นี้บ้างเนาะ หรือไม่ถึงกับไปเที่ยวแต่ว่าก็เหมือนกับว่าได้เอามา เขาเรียกอะไร เอามาเป็นหนึ่งตัวเลือกเผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ สนใจนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยตู้นะคะ เก็บของทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ภายในตัว รถแคมปิ้งนั่นเองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็จะมีโถส้วม มีอ่างล้างหน้านะคะ มีกระจก มีโอ้ก็ค่อนข้าง ก็เหมือนกับห้องน้ำทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเล็กกว่าเท่านั้นเองเนาะ ก็เรียกได้ว่าเขาจัดพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยเรามีเอาไว้เฉพาะฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าเรามีของพื้นที่ส่วนกลางอยู่แล้วนะคะ ที่มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ค่อนข้างนะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ก็มีแบบเออถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตเราก็แขวนได้นะคะ เสื้อยืดเราก็พับเก็บได้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งตู้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะอเนกประสงค์นะคะ ไว้สำหรับนั่งเล่นหรือว่าทานอาหงอาหาร หรือว่าทานกาแฟกาแฟนะคะ ก็ส่วนด้านบนนะคะ ก็เช่นเคยนะ เขาก็จะทำตู้นะคะ เป็นชั้นนะคะ เก็บวางของนะ ใช้สอยนะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างโอ้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าสำหรับเราไปท่องเที่ยวเนี่ยมันมันโอเคอยู่นะคะ มันพอดีเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ด้านล่างที่มองเห็นนะคะ ก็จะมีอีกนะ เป็นไว้สำหรับนั่งเล่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออยจะถ่ายให้ดูด้านบนให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ก็ดูกันไปยาวๆนะคะ ค่อยๆดูนะคะ ถ่ายมาให้ดูแบบช้าๆนะคะ จะได้เห็นแบบชัดเจนนะ นี่เลยนะคะ ก็ที่เราเห็นเนี่ยสีน้ำตาลนี่ก็คือฮีเตอร์นะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ เผื่อว่าเราหนาวใช่ไหม เราก็เปิดได้ เราก็จะได้อบอุ่น แต่จริงๆแล้วฤดูกาลนี้ก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างดีนะคะ แค่เราเปิดหน้าต่างจริงๆเราไม่จำเป็นด้วยกลางคืนเนี่ยมันมันมันเย็นอยู่แล้วเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในครัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีตู้เย็นนะคะ มีตู้เก็บหม้อเก็บถ้วยเก็บช้อนส้อมนะคะ นี่เราก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้เวลาเราฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าเราก็มีร้านอาหารอาหารนะคะ ถ้าเผื่อเราขี้เกียจทำเราก็ไปทานอาหารที่ร้านได้ด้วยเนาะ อันนี้ก็คือเผื่อเราฉุกเฉินแค่นั้นเองเนาะนี่แหละค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ อันนี้ก็คือภายในนะคะ บริเวณรถแคมปิ้งของเรานั่นเอง พื้นที่ภายในโดยรวมนะคะ ออยก็พยายามเก็บมาฝากทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้นะ อาจจะมีขาดตกบกพร่องคงจะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเนาะ ก็นะคะ ก็อยากจะเอามาให้ชมเผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวสไตล์นี้เนาะ อาจจะสนใจก็เอาเก็บไปไว้พิจารณาในการที่จะไปในทริปต่อไปนะคะ ก็พื้นที่ก็ค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะคะ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะและตอนนี้ก็พาลงมาดูด้านล่าง เมื่อกี้นี้ที่ถ่ายทำให้ดูบอกว่าเดี๋ยวพาลงดูด้านล่าง อันนี้ก็จะมีเตาแก๊สมินินะคะ มีตู้แช่มินินะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ เอาไว้นั่งรีแลกซ์ ถ้าเผื่อว่าเราอยากนั่งแบบอืมพักผ่อนสบายๆนะคะ เปิดหน้าต่าง เปิดประตูออก แล้วก็มีลมโชยมา แล้วก็บางทีถ้ามันมีฝนโปรยๆ แล้วก็สามารถนั่งพักผ่อนด้านในได้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบนอกนะคะ แต่บังเอิญว่าโชคดีนะคะ ขณะที่ออยไปแคมปิ้งเนี่ยดีที่ไม่มีฝนตกนะเป็นถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเฉอะแฉะเนาะแล้วก็ เหมาะสำหรับ ที่เราจะมาผจญภัยแคมปิ้งในครั้งนี้นะคะ ก็ บริเวณเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยกว้างกว้างขวางมากเลยนะคะ ภูเขาเนี่ยน่าจะเรียกว่าภูเขานี้ทั้งลูกเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าด้านล่างก็จะมีอีกนะคะ คือมันจะโหเดินอ่ะวันหนึ่งไม่ทั่วหรอกค่ะนะคะ แต่ออยก็จะเก็บวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็เอามาฝากนะคะบรรยากาศ แล้วก็เดินมากก็เมื่อย <laughs> นะคะ ก็แต่ว่ามันก็ดีนะ ก็เหมือนกับว่าเราได้ออกกำลังกายนะ มีทั้ง สนามเด็กเล่นนะคะ มีทั้งร้านอาหารนะคะ มี สระว่ายน้ำนะคะ มีค่อนข้างเครื่องอำนวยความสะดวกค่อนข้าง เอ่อพอสมควรนะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งทริปที่น่าประทับใจอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำเนี่ย บริเวณสระว่ายน้ำออยจะไม่ได้ถ่ายทำมาฝากนะ เพราะว่า จะมีเด็กเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ ออยก็เลยไม่ถ่ายทำดีกว่าเนาะ เพราะว่า เราให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่องเด็กเนี่ยที่นี่ค่อนข้างที่จะนะคะ safety พอสมควร เพราะฉะนั้นเราไม่ถ่ายนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเนาะ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ โอ้ยตอนพบ บ่ายแก่ๆจะค่ำๆก็ว่า ก็ว่าได้เนาะ เออ ประมาณนี้แล้วกัน แสงอาทิตย์นะคะกระทบลงมานะคะ โอ้รู้สึกว่ามันมันสวยนะ มันสวยจริงๆนะคะ แต่ว่าออยอาจจะถ่ายออกมาได้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าบรรยากาศจริงๆรู้สึกว่าสวยนะคะ แล้วก็ได้ มันสูดอากาศได้เต็มปอดเห็นไหมมองไปด้านโน้นนะคะ ภูเขาเห็นไหมคะ แสงอาทิตย์กระทบกับภูเขานะ เป็นสีส้มนะ เป็นสีส้ม อุ้ยสวยงามจริงๆเนาะ นะคะบางทีเนาะ เวลาเห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ให้ ทุกคนได้ร่วม ฟรีไปกับออยนะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งทริปที่ค่อนข้างชอบนะคะ แล้วโหดูสิคะแสงอาทิตย์นะ กระทบลงมา โอ้ยมันมันสวยจริงๆนะคะ ก็นะคะ ต้นมงต้นไม้นะคะ สีเขียวนะ กระทบกับแสงอาทิตย์กลายเป็นสีส้มนิดๆเนาะ รู้สึก มีความสุขนะคะ ออยก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขร่วมกันกับออยในทริปนี้ด้วยนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ภูเขานี้ ทั้งลูกนะคะ เต็มไปด้วยรถแคมปิ้งนะคะ จอดเต็มเลยนะคะ เพราะว่า ช่วงฤดูกาลนี้นะคะ คน ค่อนข้างที่จะชอบนะคะ การ ไปท่องเที่ยวในสไตล์ผจญภัยแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่หลายๆคนที่ชอบผจญภัยนะคะ เลือกที่จะเอาไป เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการท่องเที่ยวเนาะ โดยเฉพาะเนี่ยแหละค่ะเป็นเยอรมันสไตล์นะคะ ออยก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขร่วมไปกับทริปนี้ก็ด้วยกันกับออยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนกระทั่ง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับออยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อาร์แอล Channel ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ